8. สัญโยชนะสูตรว่าด้วยสังโยชน์ 8. ภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์กิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ในภพ7ประการนี้ สังโยชน์7ประการอะไรบ้าง คือ 1. อนุญญสังโยชน์ สังโยชน์คือความยินดี 2. ปฏิฆะสังโยชน์ สังโยชน์คือความยินร้าย 3. ทิฏฐิสังโยชน์ สังโยชน์คือความเห็นผิด 4. วิจิกิจฉาสังโยชน์ สังโยชน์คือความลังเลสงสัย 5. มานะสังโยชน์ สังโยชน์คือความถือตัว 6. ภวราคะสังโยชน์ สังโยชน์คือความติดใจในภพ 7. อวิชชาสังโยชน์ สังโยชน์คือความไม่รู้แจ้ง ภิกษุทั้งหลาย สังโยชน์7ประการนี้แล สังโยชนะสูตรที่8จบ